เรื่องเล่า ดอกไม้ราตรี สวัสดีครับ ในทุกๆมุมเมืองที่สว่างไสว มักจะมีตรอกซอกซอยที่มืดมิด และถูกลืมเลือนซ่อนอยู่เสมอ สถานที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่บัดนี้กลับเหลือเพียงความว่างเปล่า และเสียงกระซิบของเรื่องราวในอดีต เรื่องราวของดอกไม้ราตรี ที่แม้ร่างกายจะร่วงโรยไป แต่ดวงวิญญาณกลับยังคงเบ่งบาน รอคอยการชำระแค้นอยู่ในความมืด เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ คือเรื่องราวของไทย นักข่าวหนุ่มไฟแรง และการลงพื้นที่ทำสารคดีชิ้นหนึ่ง ที่ได้นำพาเขาเข้าไปสู่ ตรอกมะยม อดีตย่านโคมแดงที่โด่งดังที่สุดในยุค 60 และได้เผชิญหน้ากับดวงวิญญาณของคุณราตรี นางคณิกาอันดับหนึ่ง ที่ไม่เคยได้ออกจากซ่อง แม้จะตายไปแล้วกว่า 50 ปี ไทยต้องการทำสารคดีเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้านมืดของกรุงเทพ และตรอกมะยมก็คือหัวข้อที่น่าสนใจที่สุด ในอดีต ตรอกแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของโรงน้ำชา และซ่องโสเภณีชั้นสูงมากมาย แต่ปัจจุบันมันได้กลายเป็นเพียงซอยร้างที่เต็มไปด้วยตึกแถวที่ผุพัง และเรื่องเล่าสยองขวัญ สถานที่ที่เป็นหัวใจของตำนานทั้งหมด คือซากของเรือนอัปสรา ซ่องโสเภณีที่เคยหรูหราและโด่งดังที่สุด ชาวบ้านแถวนั้นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ที่นั่นคือที่สิงสถิตของเหล่าดวงวิญญาณหญิงสาวที่ถูกทารุณกรรม และถูกปกครองโดยวิญญาณที่แรงที่สุด คือ วิญญาณของคุณราตรี คุณราตรีคือดาวเด่นของเรือนอัปสรา เธอสวย ฉลาด และเป็นที่หมายปองของนายทหารและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มากมาย แต่แล้วเธอก็ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ว่ากันว่า เธอถูกฆ่าโดยนายทหารยศใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนรักของเธอเอง เพราะความหึงหวง คดีถูกปิดลงอย่างรวดเร็วด้วยอำนาจมืด และร่างของเธอก็หายสาบสูญไป ไทยด้วยสัญชาตญาณของนักข่าว รู้สึกว่าเรื่องนี้มีอะไรมากกว่าตำนานผี เขาตัดสินใจลงพื้นที่ในตอนกลางคืนเพื่อเก็บภาพและสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเอง ทันทีที่เขาก้าวเข้าไปในตรอกมะยม เขาก็รู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น อากาศในซอยทั้งที่ควรจะร้อนอบอ้าว กลับเย็นยะเยือกและเงียบสงัดไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า เขายืนอยู่หน้าซากของเรือนอัปสรา มันเป็นตึกแถวสามชั้นที่บัดนี้เหลือเพียงโครงสร้างปูนที่ดำทะมึน เถาวัลย์เลื้อยพันราวกับอสรพิษ เขายกกล้องขึ้นมาแล้วกดชัตเตอร์ แฉะ ในจอแสดงภาพของกล้อง นอกจากภาพตึกรางแล้ว เขากลับเห็นลูกไฟสีเขียวเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าดวงไฟพราย ลอยวนเวียนอยู่เต็มไปหมด ไทยขนลุกซู่ แต่ความอยากรู้ก็มีมากกว่า เขาตัดสินใจก้าวข้ามธรณีประตูที่ผุพัง เข้าไปข้างใน ข้างในนั้นมีกลิ่นอับชื้น ปนกับกลิ่นน้ำอบและเครื่องหอมแบบโบราณ ที่ลอยคละคลุ้งอย่างน่าประหลาด เขาได้ยินเสียง เป็นเสียงเหมือนผู้หญิงหลายคนกำลังหัวเราะคิกคัก กระซิบกระซาบ และร้องไห้สะอึกสะอื้น ดังมาจากชั้นบน ไทยค่อยๆเดินบันไดขึ้นไปช้าๆ บนชั้นสองเคยเป็นส่วนของห้องรับแขก บัดนี้เหลือเพียงโซฟาที่ขาดวิ่นและโต๊ะที่ขาหัก แต่บนผนังยังคงมีกระจกบานใหญ่ ที่แม้จะขุ่นมัว แต่ก็ยังคงสะท้อนภาพได้ ไทยเดินไปหยุดยืนอยู่หน้ากระจก แล้วภาพที่เขาสะท้อนก็ทำให้เขาแทบสิ้นสติ ในเงาสะท้อนไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว ข้างหลังเงาของเขา มีร่างของผู้หญิงในชุดโบราณนับสิบคนยืนอยู่ พวกเธอบางคนยิ้ม บางคนร้องไห้ และทุกคนกำลังจ้องมองมาที่เขา ไทยหันขวับกลับไป แต่ข้างหลังเขากลับว่างเปล่า เขารู้แล้วว่าตำนานทั้งหมดคือเรื่องจริง แต่แทนที่จะหนี เขากลับรู้สึกผูกพันกับดวงวิญญาณเหล่านี้ เขารู้สึกว่าเขาต้องช่วยพวกเธอ ไทยเริ่มสืบค้นข้อมูลอย่างจริงจัง เขาไปห้องสมุดแห่งชาติ ค้นหาข่าวเก่าๆ จนกระทั่งเขาได้พบ ข่าวกรอบเล็กๆ เกี่ยวกับการหายตัวไปของคุณราตรี และได้รู้ชื่อของนายทหารยศใหญ่คนนั้นพลเอกประพจน์ ซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นนักการเมืองอาวุโสที่ผู้คนนับหน้าถือตา และยังมีชีวิตอยู่ ไทยมั่นใจว่าเขาคือฆาตกร คืนนั้น ไทยตัดสินใจกลับไปที่เรือนอัปสราอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ไปเพื่อพิสูจน์ แต่ไปเพื่อสื่อสาร เขาจุดธูปหนึ่งดอก แล้วกล่าวอุทิศส่วนกุศล ถึงดวงวิญญาณทุกดวงที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้ โดยเฉพาะคุณราตรี ผมมาดี ผมต้องการจะช่วยทวงคืนความยุติธรรมให้กับพวกคุณ ได้โปรด บอกผมทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ และร่างของคุณอยู่ที่ไหน สิ้นคำอธิษฐาน ลมก็พัดกรรโชกเข้ามาในอาคาร เทียนที่เขาจุดไว้ดับวูบลงทันที บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไป เสียงดนตรีจีนโบราณที่เคยเปิดในโรงน้ำชาดังขึ้น ร่างโปร่งแสงของเหล่าชาวหญิง ปรากฏขึ้นทั่วทั้งบริเวณ พวกเธอกำลังนั่งต้อนรับแขก รินเหล้า หัวเราะ ร้องไห้สะอึกสะอื้น เรือนอัปสราได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในรูปแบบของภาพมายาจากอดีต และที่บนสุดของบันได คุณราตรีก็ปรากฏตัวขึ้น เธองดงาม งดงามกว่าในรูปถ่ายขาวดำที่เขาเคยเห็น เธอสวมชุดราตรีที่สวยที่สุด แต่ดวงตาของเธอกลับไม่ได้มองมาที่ไทย แต่จ้องมองไปยังอดีตของเธอ ไทยโดนดึงเข้าไปในภาพนิมิต เขาได้เห็นเหตุการณ์ในคืนนั้น เขาได้เห็นคุณราตรีกำลังทะเลาะกับพลเอกประพจน์ในวัยหนุ่ม เขาได้เห็นความหึงหวง ความโกรธ และความรุนแรง เขาได้เห็นพลเอกประพจน์พลั้งมือบีบคอเธอจนสิ้นใจ และเขาก็ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากนั้น พลเอกประพจน์ไม่ได้นำร่างของเธอไปทิ้งที่ไหนไกล แต่เขาได้ใช้จอบและเสียม ขุดพื้นห้องใต้ดินของเรือนอัปสรา แล้วก็ฝังร่างของเธอไว้ที่นั่น ใต้พื้นดินที่เธอเคยทำงาน รับแขกและใช้ชีวิต ภาพนิมิตหายไป ไทยกลับมายืนอยู่ในเรือนร้างเช่นเดิม วิญญาณของคุณราตรี บัดนี้กำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขา เธอยกนิ้วที่โปร่งแสง ชี้ลงไปที่พื้น เป็นการยืนยันว่าสิ่งที่เขาเห็นคือความจริง ช่วยฉัน ช่วยฉัน แล้วฉันจะช่วยเธอ เสียงกระซิบที่เย็นจะเยือกของเธอ ดังก้องอยู่ในหัวของไทย ไทยตัดสินใจทำในสิ่งที่เสี่ยงที่สุด เขาเขียนสกู๊ปข่าวชิ้นใหญ่ เปิดโปงเรื่องราวทั้งหมด ทั้งประวัติของตรอกมะยม เรื่องราวของคุณราตรี และกล่าวหาพลเอกประพจน์ โดยใช้ภาพถ่ายติดวิญญาณ และข้อมูลที่เขาค้นคว้ามาเป็นหลักฐาน แน่นอนว่ามันกลายเป็นข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนสังคม พลเอกประพจน์ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และฟ้องร้องไทยในข้อหาหมิ่นประมาท แต่ดูเหมือนว่าศาลเตี้ยของคุณราตรีจะทำงานได้เร็วกว่า คืนหนึ่ง ขณะที่พลเอกประพจน์กำลังจะเข้านอนในคฤหาสน์หรูของเขา เขาก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงผู้หญิงหัวเราะ และเสียงดนตรีจีนโบราณที่ดังมาจากในห้องนอนของเขาเอง เช้าวันรุ่งขึ้น แม่บ้านพบร่างของพลเอกประพจน์นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง แพทย์ลงความเห็นว่าเขาเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลว แต่ที่น่าสยดสยองคือ สภาพศพของเขาเหมือนคนที่ขาดอากาศหายใจตาย และที่ลำคอมีรอยช้ำเหมือนถูกมือของผู้หญิงบีบอย่างรุนแรง หลังจากวันนั้น ไทยก็ได้ไปที่ตรอกมะยมเป็นครั้งสุดท้าย เขาจุดธูปเพื่อบอกกล่าวกับดวงวิญญาณทั้งหมดว่า พวกเธอได้รับความยุติธรรมแล้ว ขณะที่เขากำลังจะเดินจากไป เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบที่มากับสายลมเป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณ ตรอกมะยม ยังคงเป็นซอยร้างอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่า เสียงร้องไห้คร่ำครวญในตอนกลางคืน ได้เงียบหายไปแล้ว บางทีเหล่าดอกไม้ราตรี อาจจะได้พักผ่อนอย่างสงบเสียที สวัสดีครับ